จะฟ้องหย่าโดยอ้างเหตุสมัครใจแยกกันอยู่เกินสามปีเนี่ยนะครับจะต้องทำอย่างไรบ้างแล้วก็ต้องใช้พยานหลักฐานอะไรบ้างนะครับอันนี้ก็มี ผู้ติดตามนะครับสอบถามเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยนะครับหลังจากที่ผมลงบทความว่าถ้าสมัครใจแยกกันอยู่ต่างฝ่ายต่างเลิกกันเนี่ยนะฮะแล้วแยกกันอยู่เกินสามปีนะครับแล้วอีกฝ่ายไม่ยอมมาหย่าให้ก็คือติดต่อให้มาหย่ากันที่อำเภอแล้วนะฮะไม่รู้จะติดขัดปัญหาอะไรก็แล้วแต่แหละนะฮะ สามารถยื่นฟ้องหย่าฝ่ายเดียวได้นะครับโดยให้ทนายเนี่ยนะครับยื่นฟ้องต่อศาลนะครับทีนี้ก็ถามเข้ามาอีกนะครับว่าเอ๊ะพยานหลักฐานที่จะใช้เนี่ยนะครับมีอะไรบ้างคือปกติแล้วเนี่ยเวลาตอบทางคอมเมนต์แล้วเนี่ยผมจะไม่ลงดีเทลนะฮะในส่วนของรายละเอียดนะฮะรายละเอียดว่าจะ สู้คดีอย่างไรบ้างใช้พยานหลักฐานอะไรบ้างเพราะว่าคุณผู้ชมครับมันเป็นการปรึกษาปัญหากฎหมายเบื้องต้นนะฮะเวลาตอบคอมเมนต์เนี่ยผมไม่สามารถตอบยาวได้เพราะว่าวันนึงเนี่ยคนทักมานะฮะคนสอบถามเข้ามาเป็นร้อยข้อความนะฮะตอบละเอียดทุกข้อทุกข้อความเนี่ย ไม่ไหวนะฮะทีนี้แล้วเนี่ยนะครับอธิบายไว้ในคลิปนี้ให้จบเลยแล้วกันนะครับไอ้ที่ผมจะบอกเนี่ย หลายคนก็ตั้งบางคนก็ตั้งข้อสงสัยข้อสังเกตนะฮะบางทีก็คอมเพลนผมว่าเอ้ย ไปสอนให้ครอบครัวเขาแตกแยกหรือเปล่าไปทำให้ครอบครัวเขาแตกแยกหรือเปล่าระวังเวรกรรมนะผมก็ต้องบอกว่าครอบครัวก็เขาแตกแยกกันอยู่แล้วนะฮะอันที่ผมจะบอกต่อไปนี้เนี่ยนะฮะไม่ได้ทำให้ครอบครัวเขาแตกแยกแต่ประการใดนะมันแตกอยู่แล้วนะแต่ทีนี้ประเด็นคือต้องการที่จะให้แก้ปัญหานะเพราะว่าเวลา มีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะทะเบียนสมรสที่มันคากันอยู่โดยที่ ยัง ยังไม่ได้ไปจดทะเบียนหย่านะแล้วเลิกกันไปแล้วเนี่ยปัญหามันจะเกิดนะปัญหามันจะเกิดก็คือว่า ทรัพย์สินที่ได้มายังถือว่าเป็นสินสมรสอยู่นะรวมถึงถ้าหากว่าเสียชีวิตเนี่ย อีกฝ่ายเนี่ยนะฮะยังมีสิทธิ์ได้รับมรดกอยู่นะเพราะว่าอย่าลืมว่าทะเบียนสมรสเนี่ย แม้มันจะ เอ่อ แยกกันไปหลายปีเนี่ยทะเบียนสมรสมันก็ไม่เลือนหายไม่ตกเป็นโมฆะนะครับยังอยู่นะทีนี้เวลาถ้าหากว่า ต้องการฟ้องหย่าอันนี้ผมยกตัวอย่างเฉพาะกรณีที่ สมัครใจแยกกันอยู่นะคุณก็ต้องมีพยานหลักฐานว่า แยกกันอยู่เกินสามปีพยานหลักฐานในที่นี้โอเคหนึ่ง พยานเอกสารเช่น มีการย้ายออกนะตอนที่อยู่กินด้วยกันมีการย้ายเข้าใช่ไหมทะเบียนบ้านแล้วย้ายออกก็มีการที่ ลงวันที่ในทะเบียนบ้านนะครับว่าย้ายเข้าย้ายออกอะไรยังไงวันไหนอันนี้ใช้เป็นพยานหลักฐานได้นะครับสองบ้านเลขที่ใหม่ที่อยู่อาศัยที่ใหม่ที่คุณ แยกกันอยู่กับฝ่ายชายแล้วเนี่ยนะฮะ อันเนี้ยสามารถเอามาใช้เป็นพยานหลักฐานได้รวมถึงบิลค่าน้ำค่าไฟค่าบัตรเครดิตค่าโทรศัพท์ ที่มันเป็นวันที่เก่าๆอะครับที่มันสามารถระบุวันที่ได้ว่าเกินสามปีแล้วนะฮะอย่าเพิ่งทิ้งนะ เอออย่าเพิ่งทิ้งนะเก็บไว้ใช้เป็นพยานหลักฐานได้นะฮะ รวมถึงเอกสารอื่นๆที่สามารถระบุวันที่และบ้านเลขที่ได้นะครับ ท่านสามารถยืนยัน บ้านเลขที่ของท่านได้ว่าท่านแยกออกมาอยู่ตั้งนานแล้วนะฮะไม่ได้อยู่บ้านหลังเดิมกับผู้ชายแล้วนะฮะอ่าหลายคนก็บอกว่าอ้าว แล้วถ้าเป็นบ้านของตัวเองแล้วผู้ชายย้ายออกอันนี้ก็นำเสนอในส่วนของว่าเขียนไปในคำฟ้องครับว่าผู้ชายย้ายออกไปแล้วนะฮะก็สมัครใจแยกกันอยู่ตั้งแต่วันนั้นตัวเองก็ยังอยู่บ้านหลังเดิมนะใช่ไหมเอ่อถ้าถ้าผู้ชายย้ายออกไปก็อาจจะต้องมีในส่วนของทะเบียนบ้านที่ผู้ชายย้ายออกถูกต้องไหมครับ รวมถึงพยานบุคคลที่สามารถยืนยันได้ว่าเราอยู่อาศัยยันพื้นที่นั้นจริงๆแล้วก็ไม่ได้พบเห็นว่าไปมาหาสู่กับอีกฝ่ายหนึ่งนะครับอันนี้ก็สามารถใช้เป็นพยานหลักฐานได้เบื้องต้นคร่าวๆนะฮะก็จะประมาณนี้นะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับถ้ามันไม่ได้ทะเลาะอะไรกันเนี่ยนะครับเวลาฟ้องไปเนี่ยอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็ไม่ค่อยมาสู้คดีหรอกครับก็นำสืบกันไปฝ่ายเดียวนะฮะ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันไม่มีประโยชน์ครับคนเลิกกันไปแล้วนะฮะเว้นแต่ท่านจะมีธุรกิจเป็นร้อยล้านพันล้านอันนี้เขาอาจจะ เอ่อไม่ยอมนะไม่ยอมเพราะว่ายังมีผลประโยชน์ร่วมกันนะอยู่กินสินสมรสกันไปดีกว่านะเขาอาจจะไม่อยากหย่านะฮะแต่ถ้าหากว่ามันไม่ได้มีทรัพย์สินมีสมบัติอะไรเยอะแยะมากมายเนี่ยปกติแล้วก็ไม่ค่อยสู้คดีกันหรอกครับนะฮะฟ้องไปก็สืบพยานฝ่ายเดียวศาลก็พิพากษาให้คำพิพากษาถึงที่สุดเมื่อไหร่ก็เอาไปจดทะเบียนหย่าที่อำเภอได้ไม่ต้องไปพบเจอนะในกรณีที่ใครที่ไม่มีทางออกนะ ชวนเขามาหย่าแล้วไม่ยอมมาหย่านะไม่รู้จะทำอย่างไรนะครับก็สามารถให้ทนายยื่นฟ้องต่อศาลได้นะครับผมถ้าใครที่มีปัญหาอยู่ก็ติดต่อสอบถามทักข้อความเข้ามาได้นะครับถ้าเห็นว่าคลิปของทางทนายเจมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดทุกสาระดีๆครับสวัสดีครับ